สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ ก็พามา ช้อนแหนแดงนะครับ ที่เราอนุบาลไว้ในแปลงแผ่ก้านะครับ ข้อดีของการเลี้ยงแหนแดงในแปลงแผ่ก้าก็คือว่า จะปลอดจากสารคุมและฆ่าวัชพืชนะครับ ทำให้แหนแดงเนี่ยเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบน้ำในแปลงนาดำ ในแปลงเพาะกล้านะครับ ก็จะมีการใช้ระบบเปียกสลับแห้ง ซึ่งทำให้แหนแดงเนี่ยมีการเจริญเติบโตได้ดี เดี๋ยวเราลองมาดูนะฮะแหนแดงที่ขยายตัวเยอะๆนะครับ อันนี้ก็คือส่วน พื้นที่ของแหนแดงนะครับ ในแปลงแผ่ก้า อันนี้เป็นพันซ้อนนะครับ จะเห็นว่าเติบโตอยู่เยอะมาก แล้วก็คุมหน้าดินนะครับ ป้องกันวัชพืชได้ด้วย